Universal Studio สวนสนุกที่ให้ feel เหมือนดิสนีย์แลนด์เพียงแต่ไม่มีมิกกี้เมาส์กับหมีพูห์แต่เป็นมินเนี่ยน Puss in Boots คังฟูแพนด้าไฮไลท์เด็ดนั่นก็คือ Transformer เป็น Megatron เมื่ออยู่ในสวนสนุกเป็นมาสคอตปากแจ๋วที่ด่าไม่เลือกหน้า แม้แต่แอนิเมะก็ไม่รอดเหมือนกัน
Megatron, I'm not in any anime. I just know what the good ones are. Name the good one. Name the good one. Get out. You get out now. Demon Slayer, you front-running garbage. But you also watch My Hero Academia, an anime for babies. Stupid babies.
ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว Transformers Studio Series สาม ดี ไว้ Leader Class Megatron ก่อนจะเริ่มรีวิวกัน ผมขอบอกว่า detail และความเหมือนผมดูตัวโมเดลหนังภาค สาม นะครับ และจะพูดถึงตัว Studio Series Megatron ภาค สาม เพราะความแตกต่างมันก็แค่สี เข้าใจตรงกันนะ มาดูกันที่ร่างหุ่นของ Megatron กันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งเป็นตัวที่มีปัญหาในการออกแบบ ถึงแม้จะมีชิ้นส่วนรถก็ตาม ต้องพูดก่อนว่าสรีระของ Megatron ภาคนี้จะมีความใกล้เคียงกับ Megatron ภาค สอง แขนยาว ขาแน่น มันอาจจะไม่มีอะไรซับซ้อน แต่เมื่อร่างแปลงทั้งสองตัวกลับแตกต่างกัน นั่นแหละคือปัญหา ตัวภาค สอง มันไม่ต้องเจอปัญหานี้เพราะร่างแปลงมันเป็นยานอวกาศ เมื่อถึงคราวที่หุ่นต้องอ้างอิงรถในโลกแห่งความเป็นจริง โอ้บอยความสนุกเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ร่างหุ่นของ Megatron ก็สวยอยู่พอสมควร โดยตัวนี้คือการย้อมสีจากที่เป็นสีซีดๆมีรอยสนิมกลายเป็นสีดำเทา ส่วนหัวก็สวยเอาเรื่องการลงสีมากกว่าหนึ่งบวกกับการ dry brush ทำให้ดูเพิ่มมิติเข้าไปอีก ไหล่ทั้งสองข้างมีล้อที่พยายามซ่อนเก็บไว้ เมื่อมาดูในหนังล้อของเขาติดแขนเลย หน้าอกถึงแม้ทำ dry brush ไว้ แต่ก็ดูแบนและกว้างไปหน่อย ถ้าคุณเห็นดีไซน์ Megatron ภาคนี้ลำตัวเขาดูมีเนื้อมีนวลไม่รู้สิ น่าจะมีแค่ผมที่คิดแบบนี้มั้ง ส่วนขาก็มีความคล้ายคลึงกับขาในเวอร์ชันภาค สอง สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนเลยคือส่วนขาล่างของเขา มันให้ความเป็นบล็อกเหลี่ยม เต็มไปด้วยชิ้นส่วนรถมาพับเก็บตรงนี้กับเท้าดูแปลกแบบบอกไม่ถูก อย่างน้อยพวกล้อรถก็เก็บได้เหมือน เขามีของแถมมาให้สองชิ้น ซึ่งน้อยกว่าตัวดั้งเดิมที่แถมผ้าคลุมกับอีกอ อย่างโซ่เอาไปติดกับหมุดด้านหลังให้ดูเหมือนในหนัง ซึ่งมันหลุดง่ายมาก และก็ไม่ค่อยอยู่กับที่ และปืนลูกซองที่โคตรกวง แถมคุณใส่ได้ได้แค่มือขวา ไม่สามารถใส่มือซ้ายได้ และข้างที่มันถือเป็นข้างที่กวง ท่านผู้ชมซึ่งได้มาดูถึงตอนนี้อาจแย้งผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่ detail รายละเอียดต่างๆ ก็ทำถูก แถมก็ยังลงสีแบบ dry brush ไว้ด้วย ผมขอบอกเลยนะครับ ว่านี่คือ Leader Class มันไม่สมควรเป็น Leader แน่นอน สิ่งที่ตัวนี้ควรจะมีมันดูขาดขาดหายไปหลายอย่าง จุดขยับของ Megatron เรียกได้ว่าน้อยมาก Deluxe Class บางตัวยังมีขยับเยอะกว่าเขาเลย หัวเป็น ball joint ที่ขยับได้ไม่เยอะ ไหล่ยกขึ้น หมุน ศอกเป็น double joint หมุน ข้อมือยกขึ้น ลง มือขวานิ้วขยับได้ ขายกขึ้น ยกลงไม่ได้ อ่า เข่ายก หมุน ขาไก่ ยกหมุน แขนเป็นเฟือง ข้อเท้าขยับได้นิดหน่อย เขาขาดจุดขยับส่วนสำคัญหลายอย่างเลย ไบเซป เอว ข้อมือ ต้นขาหมุนไม่ได้ แถมเวลาขยับเล่นทุกครั้ง มักจะติดติดขัดขัดๆเสมอเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมยกข้อมือขึ้น มันจะไปชนกับล้อ หรือขาที่ติดกับส่วนนี้ ส่วนสูงของ Megatron ตัวนี้สูงประมาณ แปด นิ้ว ซึ่งสูงกว่า Voyager นิดหน่อย เขาเล่นสเกลเข้าพวกกับ Optimus ได้ลงตัว ถ้าเป็น Sentinel Prime อาจดูสูงไปหน่อย แล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นลายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime Sentinel Prime แล้วก็ Megatron ภาคอื่นๆ อย่างภาคแรก ภาคสอง Galvatron และภาคห้า มาถึงส่วนที่ผมไม่ชอบมากๆ ไม่ ไม่ please bye การแปลงร่างมันแย่มาก มันไม่ได้แปลงยากนะครับ แต่ข้อพับที่ต้องประกบเกือบทั้งหมด มันไม่ยอมประกบกัน หน้ารถคือส่วนที่ผมเกลียดน้อยสุด เพราะมันไม่นรกเท่าการแปลงร่างครึ่งหลัง ร่างรถของ Megatron คือ สองพันหก Max Granite Military Truck ซึ่งให้กลิ่นอายความเป็น Mad Max มาก เมื่อหันมาดูข้างใต้ จงดูค่ะ สุดยอดแห่งความกวง ตรงหน้ารถ ผมไม่ใช่คนที่มีปัญหากับความกวงโบของ Transformer นะ แต่อันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน แถมยิ่งเป็น Leader Class อีก โอ้ยหนามที่ติดไว้เป็นยาง ถ้าเล่นไปนานๆ และไม่ระวังหลักก็มันจะงอได้ แถมการลงสีส่วนหน้ารถก็ดูแปลก ตลอดการรีวิวของคลิปนี้ ผมชมเรื่องวิธี dry brush ที่ทำให้ Megatron ดูดีขึ้น พอมาครั้งนี้มันกลับออกมาแย่ซะงั้น เพราะวิธีการ dry brush ของมันเหมือนคนลงสีแรงเงาใน Illustrator แถมล้อหน้าก็ลอยอีก ครึ่งท่อนของรถยังมีdetail ที่สวยงามอย่างโซ่ตามตัวกับเครื่องยนต์ แต่ความยาวของรถคันนี้ก็ยาวมาก ยาวเกือบเท่าแขนผมเลย เอาปืนลูกซองไปเก็บใต้รถเล่นบนพื้นไม่ค่อยได้ เพราะไอชิ้นส่วนนี้ แล้วก็เปรียบเทียบขนาดอีกเช่นเคยครับ Wolf Sniff Watson Optimus Sentinel Prime Megatron ภาค หนึ่ง สอง อวตารและภาค ห้า มาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้แล้ว พวกคุณก็น่าจะรู้ว่าผมรู้สึกยังไงกับ Megatron ตลอดคลิปรีวิวนี้ มัน พูดจริงๆนะครับ ผมไม่แนะนำเลย มีปัญหาทุกอย่างทั้งร่างหุ่น รถจุดขยับ การแปลงร่าง แม้แต่การยืนก็ไม่เว้นอ่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมปฏิเสธไม่ได้เลยว่า นี่คือ The Best Megatron ภาค สาม นะตอนนี้ ถ้าแนะนำดีสุดคงเป็นรอเซล เพราะราคา Leader เต็มมันไม่คุ้มอย่างแน่นอน แถมนี่เป็นตัว Exclusive อีก เพราะงั้นเอาตัวสีธรรมดาดีกว่าครับ มีของแถมให้เยอะกว่าด้วย คุณสามารถเจอตัวนี้ในราคาที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน เจ็ดร้อยถึง พันหนึ่ง ราคาขั้นต่ำของตัวนี้สำหรับผมประมาณ พันเจ็ดร้อย นี่เป็นข้อดีข้อเสียของ Studio Series สาม ดี ไว้ Dark of the Moon Megatron โดยผมให้คะแนนตัวนี้เป็นบะหมี่สำเร็จรูปเต็มสิบและขอขอบคุณคุณเติ้ลอีกเช่นเคย ที่ได้ส่งหุ่นตัวนี้มาให้ผมรีวิว และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Transformers Studio Series สาม ดี ไว้ Dark of the Moon Megatron คิดเห็นอย่างไรเข้ามาแสดงความคิดเห็น กดไลค์ แชร์ sub หรือจะเป็น Super Thanks ก็ได้เหมือนกันครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะครับ และถ้าใครยังไม่เคยดูคิวซึ่งเป็น Autobot ที่โผล่ในภาคเดียวกับ Megatron ตัวนี้ ก็เชิญคลิกที่ end screen ตรงนี้ได้เลยครับ